พระเจ้า อย่าขลาดเขาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี อืม
โอ้ย โอ้ย
เหน็บกินเหรอ
อืม
เมื่อวานพี่แบบกินเลยอะนั่งบนเนี้ย แต่เราออกกำลังกายกันไหมให้เหงื่อออก
รอดึกๆก่อนไหม
อืม
เวลาเมื่อวานอะ เรากำลังดีจะได้อาบน้ำนอนทีเดียว ไม่ยืดเยื้อเงี้ยเนาะออกตอนนี้ก็เดินกิน
เคยคิดไหมว่าจะได้
ร้องเพลงนี้
ขึ้นเออขึ้นคอนเสิร์ตเพลงที่
ไม่เคย
คอนเสิร์ตเลย